สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมา สอนการต่อกล้อง ข้างภายนอกนะครับเข้าที่มือถือเพื่อไลฟ์สดหรือบันทึกภาพด้วยแอป Camerafi นะครับ จริงเคยสอนไปนานแล้วล่ะนะครับมีคนแต่ก็มีคนเขาบอกว่าช่วย สอนใหม่หน่อยอัปเดตเพราะว่าโปรแกรมมันมีอัปเดตนะครับ ก็ กล้องแล้วแต่เราคุณใช้นะครับถ้าเป็นกล้องที่สามารถต่อผ่าน ยู เอส บี ได้ผมก็จะใช้ต่อผ่าน ยู เอส บี นะครับ ก็คือใช้สาย ซี ทู ซี เลย อย่างตัว Sony แซด วี เท็น เนี่ยได้เลยแต่ตัวไหนที่มันไม่ได้นะครับ เราก็ต้องใช้ไอ้พวก Capture Card นะครับ ตัวไหน ตัวที่มันไม่มีไม่สามารถต่อ ซี ทู ซี ได้เนี่ยผมก็จะใช้ Capture Card นะ แล้วก็แล้วแต่มือถือเราด้วยนะครับต้องดูด้วยนะแล้วก็มี โอ ที จี โอ ที จี เราก็ ถ้าเครื่องเราเป็นตัว ที่ใช้ Micro ยู เอส บี ก็ ใช้ โอ ที จี เป็น Micro ยู เอส บี นะครับแต่ถ้าเป็น โอ ที จี Type C ก็ใช้อย่างนี้แต่อย่างเงี้ยบางทีมันอุปกรณ์มาหลายตัวนะครับมันเกะกะผมก็ เลยอ่ะใช้อย่างนี้จะง่ายกว่าวิธีการนะครับก็อธิการตั้งค่าของ แซด วี เท็น ผมเคยสอนไปแล้วนะอันนี้ข้ามไปสำหรับไอตัว Camerafi Live นะครับก็เสียบเข้าไปเลยถ้าที่บอกอะถ้ามันไม่มีก็ ตัวไหนที่ อ่ามี สามารถต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วใช้ Capture ก็ใช้ไปนะแต่ตัวนี้มันสะดวกก็เสียบสายได้เลย เวลาใช้นะเพราะเรานี่จะสอนแต่การอัปเดตแอปนะครับเราก็เลยมาเน้นที่ตัวแอปไปมากกว่าอ่าพอตั้งปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะครับแต่มันก็จะบอกรุ่นได้เลย นะต่อใช้ไอ้ โอ ที จี พวกเนี้ยก็ก็จะขึ้นมาอย่างนี้เหมือนกันนะครับแต่ที่บอกว่ามันไลฟ์ต่อเนี่ยบางทีมันหลุดง่ายถ้าไปขยับโดนไปโดนนะ อ่าถ้าเป็นเวลาเราไลฟ์แล้วแบบ อย่างผมไปไลฟ์กีฬาบางครั้งจังหวะลูกบงลูกบอลมาโดนตัวเราไปปกกันลูกบอล ไปโดนสายนะครับมันก็หลุดอ่าลำบากอันนี้เราก็ปรับมันก็จะถามมาต้องการปรับไหมอ่าเขาปรับปุ๊บเนี่ยกล้องก็มาแล้วไหมมันเปลี่ยนกล้องแล้วอ่าเป็นที่ตัวมือถือแล้วไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะครับแล้วคราวนี้เราจะต่อของจอนะ อ่าเราก็เลื่อนมาตรงนี้นะครับก็คือกล้องมือถือเราไม่ได้ใช้นะครับถ้าเราจะสลับใช้ก็ได้นะเราก็ปิด แล้วก็เปิดเห็นไหมครับอ่ามันก็เป็นกล้องมือถือแล้ว อ่าแต่คราวนี้เราอยากจะให้มันเป็นสองจอนะอ่า นะครับเราก็ ต้องเปิด พี ไอ พี ก่อนนะครับอ่า จะให้ตัวไหนเป็น พี ไอ พี ก็เลือกนะครับ แล้วก็อันนี้แนะนำก็คือปรับตำแหน่งให้ได้ครับมันเพราะเรา เปิดกล้องตัวที่สองเนี่ยมันยังปรับตำแหน่งไม่ได้เรา เราก็ปรับมันจะปรับตำแหน่งไม่ได้เราก็ต้องปรับตำแหน่งตรงนี้ให้เอาโอเคนะเราเราใช้อย่างนี้ นะครับแล้วเราก็ลูบมาแล้วก็เปิด กล้องของมือถือเราปั๊บ อ่า เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมก็ได้ละ อ่านะครับตำแหน่งโอเคไหมอะไรก็ว่าไปนะครับเนี่ยสองอัน อ่าเห็นไหมตอนที่มันไลฟ์อย่างนี้ไอ้ตอนที่มันใช้งานปุ๊บเนี่ย มันจะปรับไม่ได้นะครับถ้าเราจะปรับเราก็ต้องมาอย่างเงี้ยนะครับปิดก่อนปิดก่อนปั๊บ จริงๆมันได้มากกว่านี้หรือเปล่าเนี่ยก็ถ้าซื้อเหมือนมันจะได้เพิ่มนะครับแต่เนื่องจากเราไม่ได้ซื้อนะแต่ต่อไงผมก็ยังไม่รู้นะเพราะว่า ซื้อเนี่ยคือซื้อแอปนะครับถ้าคุณจะ อ่า เพิ่มรูปเพิ่มอะไรเนี่ยมันต้องแอปนี่มันจะติดปัญหาตรงนี้ครับมันจะต้องจ่ายตังค์ จ่ายตังค์ รายเดือน นะจะเพิ่มรูปเพิ่มอะไรมาแพงอยู่นะครับ เกือบสามร้อยอ่ะ นะรายปีสองพันห้าแล้วผมเคยผมเคยทดลองแบบใช้ฟรีแล้วมันเหมือนเออเออผมก็เลยไม่ได้ซื้อมันสักทีนะครับอ่า ก็แค่นี้นะครับเราก็ใช้ปั๊บมาเราก็มาปุ๊บ อ่า กลับไปปุ๊บเห็นไหมครับเรียบร้อย อ่าเราก็สามารถปรับกล้องหน้ากล้องหลังได้ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับอ่า สำหรับไอ้ตัวมือถือนะไอ้นี่มันไม่เกี่ยวนะครับเนี่ยเราก็มาตั้งค่านี้นะปรับหน้าปรับหลังได้เหมือนปกตินะครับก็สำหรับคนที่ อ่าอาจจะแบบไลฟ์ไปแล้วก็จะโชว์หน้าตัวเองไปด้วยนะครับอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้ได้ก็ปรับมาให้เป็นกล้องเป็นกล้องหน้า เพื่อเราจะเห็นตัวเองนะครับแต่ก็ต้องตั้งให้มันดีๆนะครับอ่าให้มันตรงตำแหน่งเราเนาะ ครับก็ไม่ยากนะครับสำหรับอ่าไม่ใช้เราก็ปิดนะครับอ่า เราจะให้ตัวไหนเป็นเราก็เลือกได้นะครับตัวไหนเป็นหลักตัวไหนไม่หลักเราก็ปิดไป อ่านะครับ อย่างให้ตัวนี้เป็นหลักก็ได้ปุ๊บเราก็ปุ๊บมา P A P นะครับ แต่มาเขาว่ามันลำบากนิดนึงมันต้องมาปรับก่อนนะ อ่าแล้วเราก็ปุ๊บเข้ามาแล้วก็เปิด อ่าเห็นไหมครับ อ่าแล้วก็ดึงกลับไป อ่ากล้องกล้องที่เราสอดเสริมเนี่ยเป็น กล้องรองละเห็นไหมครับอ่าแค่นี้เองนะครับไม่ได้ยากเลยเนาะ อ่าน่าจะเข้าใจกันนะก็ คลิปนี้คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel แฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยครับผมสวัสดีครับ